ที่ข้างๆ crosshair จะมีระยะที่ 0.2 หรือที่บรรทัดเข้ามาก็จะรายงานระยะที่ distance เท่ากับ 0.2 เช่นกันนะครับ และ space bar ครั้งหนึ่งเพื่อเข้าคำสั่ง dis เหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายณ มุมด้านล่าง และคลิกซ้ายณมุมด้านบน จะมี distance ที่ 0.45 รายงานข้างๆ crosshair เลยนะครับ เราก็จะมาเขียนคานที่มีระยะที่ 0.45 นะครับเพื่อนๆไปที่ระยะในแนวนอนนะครับ เท่ากับ 0.2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่งลายเขียนเส้นตัวนี้นะครับ พิมพ์ L space bar ครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายณจุดใดๆ แล้วดึงไปทางด้านขวามือ แล้วพิมพ์ระยะที่จุด2 Enter ครั้งหนึ่ง และกด space bar ครั้งหนึ่งเพื่อออกคำสั่ง เราก็จะได้ขนาดเส้นในแนวนอนที่มีระยะที่จุด2นะครับ ในแนวตั้งนะครับ ก็จะมีระยะที่ 0.45 นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้คำสั่งลายเช่นกันนะครับ พิมพ์ space bar ครั้งหนึ่งเพื่อเข้าคำสั่งเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจให้ไปสังเกตที่ตัวบรรทัดเข้ามานะครับ ขึ้น line specify first point นะครับ ให้กำหนดจุดแรกนะครับ โดยใช้ F3 เป็นตัวช่วยนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงขึ้นไปตรงๆ พิมพ์จุด45 space bar ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ ความสูงที่ 0.45 นะครับ แล้วเราก็ คลิกไฮไลท์ที่เส้นแนวตั้งเมื่อสักครู่นะครับ แล้วใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณจุดด้านล่างนะครับ แล้วมาวางไว้ตรงนี้ก่อน ซ้ายครั้งหนึ่ง และคลิกขวาเลือก enter ครับ จากนั้นนะครับทำการย้ายเส้นให้ไปอยู่ในแนวเส้นล่างที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ โดยคลิกครอบนะครับ คลิกซ้ายจากมุมขวาบนไปซ้ายล่างนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar จุดแรกก่อนนะครับ เราจะเอาให้กึ่งกลางของตัว ระยะที่บอกตามรูปตัวอย่างนะครับ ให้เกิดสามเหลี่ยม คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงไปด้านขวามือนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งจากนั้นนะครับ เราก็ขยับ ตัวนี้นะครับเป็นเส้นด้านล่างระดับพื้นพอดีนะครับ เราเข้าคำสั่ง move เช่นกันนะครับ กด space bar ครั้งหนึ่ง crosshair ก็จะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กด P ครับ เลือกวัตถุที่เลือกก่อนหน้านั้น space bar ครั้งหนึ่งวัตถุก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเลือกที่เส้นด้านบน ตัวของคานคอดินก็จะไปชนระดับพื้นแล้วนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ เราจะมารูปทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นรูปตัวอย่างนะครับ เราจะมาเช็คระดับของพื้นห้องน้ำที่ลดหลั่นกันไปจากระดับพื้นดินที่จุดศูนย์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โดยใช้คำสั่ง distance นะครับ พิมพ์ di space bar ครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายนะเส้นระดับพื้นและคลิกซ้ายที่ ระดับห้องน้ำครั้งหนึ่งนะครับ จะมีระยะที่ 0.05 ครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำการ offset มาที่ 0.05 นะครับ